ดวงคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดแนะนำว่าดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนค่ะ การงานนะคะได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ คุณค่อนข้างจะดื้อรั้นเอาแต่ใจนะคะ หรือคุณเป็นคนที่มี2บุคลิกนะคะ บางครั้งก็ชอบที่จะไปเอาใจคนอื่นนะคะ แต่ก็เป็นคนที่มีทิฐิอยู่ค่ะไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานนะคะ คุณเป็นคนดีค่ะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่บางครั้งนะคะ ก็อึดอัดค่ะ รู้สึกว่าเครียดนะคะ ห้ามเซ็นค้ำประกันให้ใครเด็ดขาดนะคะ เพราะเสี่ยงกับการเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ การเงินนะคะ ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ อาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับการเข้าคอร์สนะคะ เรียนระยะสั้นนะคะ เพื่อพัฒนาตัวเองนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะ ต้องใช้จ่ายแบบที่ว่ามีเหตุมีผลนะคะ ไม่ใช่ตามใจตัวเองนะคะ เพราะอาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ ช่วงนี้เรื่องการเงินนะคะ อย่าไว้ใจใครเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีปัญหาถึงขั้นถูกให้ออกจากงานนะคะ ทำให้การเงินเกิดวิกฤตเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าใครชวนมาลงทุนช่วงนี้ห้ามเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าลงทุนแล้วเสี่ยงการถูกโกง หรือเสี่ยงกับการขาดทุนเป็นอย่างมากเลยค่ะ ให้เก็บเงินไว้นะคะ จะใช้จ่ายอะไรก็ควรมีสติในการใช้จ่าย ควรใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ สุขภาพนะคะ ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ถ้ามีผู้สูงอายุนะคะที่อยู่ที่บ้านนะคะ ควรจะไปซื้อเครื่องมือเครื่องช่วยเหลือนะคะ ให้กับท่านนะคะ ดูแลเอาใจใส่ท่านไว้เยอะๆนะคะ หรือถ้าคุณเป็นคนที่มีอายุเยอะแล้วนะคะ ควรไปตรวจสุขภาพได้แล้วนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีความดันนะคะ เจ็บคอ ปวดแขนปวดขาเกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างเครียดค่ะ วิตกกังวลนะคะ จะมีเรื่องมาให้คิด จะมีเรื่องให้เข้ามาคิดมากมายนะคะ ทำให้อาจจะเกิดความดันนะคะ เป็นไมเกรนนะคะ ปวดหัว เป็นไข้ ไม่สบายได้นะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ให้ไปตรวจโรคหัวใจหน่อยนะคะ ถ้ามีอาการแน่นหน้าอก เจ็บหน้าอกค่ะ ควรรีบไปพบแพทย์ค่ะ ความรักนะคะ ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างขี้หึงค่ะ ชอบควบคุมคู่รักของคุณนะคะทำให้คู่รักของคุณรู้สึกอึดอัดนะคะ หรือคุณมีแฟนที่เป็นคนที่ขี้หึงมากๆนะคะทำให้เกิดการหวาดระแวงนะคะ มีอะไรที่ค้างคาใจนะคะ ควรเคลียร์กันนะคะ ส่วนเรื่องความรักเก่านะคะ ควรลืมอดีตไปค่ะ แล้วเริ่มต้นกับความรักใหม่ที่ดีกว่านะคะ ถ้าคุณเครียดวิตกกังวลคิดมาก ควรคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ แล้วก็ลดการดื้อนะคะ ลงไปนะคะ ควรรับฟังความคิดเห็นของคู่รักคุณด้วยนะคะ ไม่ใช่ดันทุลังแต่ความคิดของตัวเองทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ แนะนำนะคะว่าควรเข้าวัดนะคะทำบุญ ถวายดอกบัว ปล่อยนกปล่อยปลาถวายน้ำให้วัดนะคะ ควรกลับไปดูแลผู้สูงอายุที่บ้านนะคะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ ควรให้ความรักกับท่านมากๆนะคะ ช่วงนี้ควรดูแลเอาใจใส่กับท่านมากหน่อยนะคะ ท่านอาจจะน้อยใจบ้างนะคะ ที่ว่าไม่ค่อยไปดูแลท่าน แต่ตอนนี้ท่านอยู่ควรจะดูแลท่านให้ดีๆนะคะ บริจาคเงินให้กับสถานสงเคราะห์คนชรานะคะ เพื่อเสริมดวงของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ